เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันด้วยภารกิจของกองทัพอากาศกันก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อวันหยุดที่ผ่านมานั้นนะครับกองทัพอากาศได้มีการสนับสนุนอากาศยานส่งกำลังพลซึ่งเป็นผลัดที่ 4 แล้วนะครับเข้าไปช่วยเหลือปฏิบัติการด้านมนุษยธรรมที่ประเทศเมียนมาหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะ
ครับผมโดยเมื่อวันเสาร์ที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะครับพลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลครับผู้บัญชาการทหารอากาศได้สั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพอากาศสนับสนุนอากาศยาน 430 นะครับในการส่งกำลังพลผลัดเปลี่ยนชุดช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเหตุแผ่นดินไหวในเมียนมานะครับโดยมีพลเอกไพบูลย์วรรณวรปรีชานะครับ รองเสนาธิการทหารนะครับเป็นประธานนะครับที่ท่าอากาศยาน 2 กองบิน 6ครับผม
ครับ กองทัพไทยนะครับได้มีการส่งกำลังพลเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัตินะครับภายใต้ยุทธศาสตร์ยุทธการนะครับมัณฑะเลย์ 82 ผลัดที่ 3 และ 4 นะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เมืองมัณฑะเลย์นะครับภายหลังเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 8.2 ริกเตอร์นะครับเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมาสำหรับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจผลัดที่ 4 ในส่วนของกองทัพไทยประกอบด้วยทั้งหมด 24 นายแบ่งออกเป็นส่วนบังคับการควบคุมนะครับ 5 นาย ส่วนประสานงาน 4 นาย ทีมสื่อสารและประชาสัมพันธ์ 3 นาย หน่วยรักษาความปลอดภัย 6 นายนะครับ แล้วก็รวมกับกำลังคนผลัดที่ 3 ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ก่อนหน้านี้อีก 26 นาย รวมจำนวนผลัดที่ 4 ทั้งสิ้นนะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็ 2 ผลัดนี่คือ 50 นายด้วยกันนะครับ
ครับผม โดยครั้งนี้นะครับเดินทางพร้อมด้วยทีมแพทย์นะครับจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย30 คนนะครับโดยทุกส่วนเนี่ยปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับการ ปฏิบัติในปัจจุบันก็ยังคงกระจายชุดทีมแพทย์เนี่ยเข้าช่วยเหลือพยาบาลชาวเมียนมานะครับและทีมช่างจากหน่วยบัญชาการนะครับทหารพัฒนาเนี่ยเข้าซ่อมแซมอาคารสาธารณประโยชน์โรงเรียนนะครับเพื่อฟื้นฟูพื้นที่นะครับโดยจัดทีมล่ามเนี่ยจากกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยเข้าประสานงานกับเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวเมียนมาในอย่างใกล้ชิดด้วย
ครับนะก็เป็นการผนึกกำลังกันระหว่างนะครับกระทรวงกลาโหมและกระทรวงสาธารณสุขนะฮะแล้วก็ในส่วนของการปฏิบัติของกองทัพอากาศนี้นะครับก็พร้อมจะใช้ขีดความสามารถไม่ว่าจะเป็นทั้งกำลังพลนะอากาศยานและยุทโธปกรณ์นะสนับสนุนรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและบรรเทาภัยพิบัติให้กับมิตรประเทศอย่างเต็มกำลังความสามารถในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความมั่นคงในภูมิภาคนี้นะครับนะก็เสียหายหนักนะที่เมียนมานะครับนะ
ครับ ใช่